ขออนุญาตใช้เสียงรบกวนทุกท่านสักนิดนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องมาใช้เสียงรบกวนพ่อแม่พี่น้อง ในฐานะที่ผมก็เป็นลูกหลานชาวเคหะบางพลี เคหะบางพลีคือบ้านแห่งแรกคือชีวิตที่ผมได้มาเริ่มต้นอยู่ในสมุทรปราการแห่งนี้ ขอโอกาสพี่น้องชาวเคหะบางพลี และพี่น้องชาวสมุทรปราการ ให้ผมหมอเอ็กซ์นพดลผู้สมัครนายกอบจเบอร์สามจากพรรคประชาชนเข้ามาบริหารงบประมาณของอบจสมุทรปราการที่ในหนึ่งสมัยนั้นมีมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั้น ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ผมขอให้คำมั่นกับพี่น้องชาวสมุทรปราการและพี่น้องชาวเคหะบางพลีว่า ผมจะใช้งบประมาณด้วยความโปร่งใส ผมจะทำงานอย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการบ้านของเรา พ่อแม่พี่น้องครับ ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานี้นั้น สมุทรปราการของเราเหมือนถูกแช่แข็ง ผมเองอยู่ในเคหะบางพลีมา หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ในเคหะบางพลีมาเกินสิบปีนั้น พ่อแม่พี่น้องจำภาพในวันที่ฝนตกได้ไหมครับจำความรู้สึกในฤดูฝนได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องชาวเคหะบางพลี ทุกครั้งที่ฝนตก ทุกครั้งที่ฝนลงแรง สมุทรปราการหรือในส่วนของเคหะบางพลีเรานั้น จะเกิดปัญหาน้ำท่วม น้ำท่วมส่งผลอย่างไร แน่นอนครับ ลูกเด็กเล็กแดงไปโรงเรียนยากลำบาก ผู้เฒ่าผู้แก่จะไปโรงพยาบาลทีก็ยากลำบาก พ่อค้าแม่ขายก็ต้องปิดร้านขายของไม่ได้ นี่คือความเจ็บปวด ของชาวเคหะบางพลี ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกแก้ไขได้ไหม คำตอบคือมันถูกแก้ไขได้ครับพ่อแม่พี่น้อง และใครจะเป็นคนเข้ามาแก้ไขนั้น คำตอบคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ย่อมมีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง ดังนั้นแล้วการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรืออบจ.จึงล้วนเกี่ยวพันกับชีวิตของพวกเราทั้งสิ้น ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน ตั้งแต่เกิดจนถึงเชิงตะกอน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนั้น สามารถเข้ามาดูแลคุณภาพชีวิตของพวกเราให้ดีก็ได้ หรือให้ถูกแช่แข็งก็ได้ นี่คือความสำคัญว่าทำไมวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาหรืออีกวันสองวันนี้ จะเป็นวันสำคัญที่พวกเราจะมาขีดเขียนอนาคตขีดเขียนประวัติศาสตร์ของสมุทรปราการไปด้วยกัน เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับพ่อแม่พี่น้อง ปากกาในมือของทุกท่านจะมีมูลค่ามากถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ผมเองตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยได้ยินนักการเมืองคนไหน มาพูดให้ฟังกันชัดๆเลยว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบจนั้นมีงบประมาณมากขนาดไหนวันนี้ผมจึงอยากมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าอบจสมุทรปราการเรานั้นมีงบประมาณมากเป็นลำดับต้นๆของประเทศแต่ถามว่าแล้วคุณภาพชีวิตของพวกเรานั้นมันดีพอหรือยังกับงบประมาณที่มีมากขนาดนี้ในหนึ่งสมัยหรือสี่ปีนั้น หนึ่งหมื่น ล้านบาทผมมั่นใจว่าหากผู้บริหารมีวิสัยทัศน์หากผู้บริหารมีความมุ่งมั่นตั้งใจหากผู้บริหารยึดโยงกับประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงแล้วนั้นเงินงบประมาณเหล่านี้จะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราให้ดีได้อย่างแน่นอนพ่อแม่พี่น้องครับในนามของทีมอบจประชาชนนั้นซึ่งผมหมอเอ็กซ์นพดลเบอร์สามผู้สมัครนายกอบจจากพรรคประชาชนนั้นได้รับฉันทามติจากในพรรคให้ถือธงนำในการสู้ศึกครั้งนี้ครั้งนี้หลายคนบอกว่ามันคือสงครามครั้งสุดท้ายของสมุทรปราการมันคือสงครามเฮือกสุดท้ายของใครบางคนครั้งนี้ครับพ่อแม่พี่น้องชาวเคหะบางพลีครั้งนี้ครับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการมันคือโอกาสที่ดีที่สุดของชาวสมุทรปราการที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงเมืองนี้ที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงบ้านของเราให้ดีขึ้นกว่านี้ได้นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดเสาร์ที่หนึ่งกุมภาออกมาเลือกตั้งออกมาเปลี่ยนไปพร้อมๆกันชาวเคหะบางพลีขอให้ความไว้วางใจกับผมหมอเอ็กซ์นพดลผู้สมัครนายกจังหวัดเบอร์สามเบอร์สามจากพรรคประชาชนพ่อแม่พี่น้องครับสิ่งที่ผมมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้กับชาวสมุทรปราการนั้นผมเรียกว่าสี่เสาหลักแห่งการพัฒนาสมุทรปราการไปสู่เมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนเสาหลักแรกที่ผมจะส่งมอบให้กับชาวเคหะบางพลีและพี่น้องทั่วทั้งสมุทรปราการก็คือเสาหลักทางด้านการศึกษาเสาหลักที่สองคือเสาหลักทางด้านสาธารณสุขเสาหลักที่สามคือเสาหลักทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเสาหลักที่สี่คือเสาหลักทางด้านเศรษฐกิจปากท้องเรามั่นใจว่าในทุกนโยบายของเรานั้นจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงกับพี่น้องประชาชนเรามั่นใจว่าสี่ปีนับจากนี้ในการบริหารงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั้นจะไม่มีการสร้างแล้วปล่อยทิ้งร้างโดยที่ประชาชนไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนถามว่าวันนี้หากมองไปในสมุทรปราการมีการสร้างแล้วปล่อยทิ้งร้างเยอะแยะเต็มไปหมดมากมายไม่ว่าจะเป็นการสร้างสนามกีฬาที่แถวบางปลานั้นใช้งบประมาณไปมากกว่าสองร้อยล้านบาทปรากฏว่าเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดคดีเกิดการอายัดทรัพย์สินต่างๆเพื่อตรวจสอบ สุดท้ายแล้วประโยชน์ไม่ได้เกิดขึ้นกับประชาชนอย่างแท้จริง จนวันนี้ผ่านไปหลายปีประชาชนไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสนามกีฬาเหล่านั้นได้ ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไรคำตอบเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง มันเกิดจากนักการเมืองหรือผู้บริหารมีอำนาจตัดสินใจบางคนที่ไม่คิดถึงประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง แต่กลับมีการบริหารงบประมาณอย่างไม่โปร่งใส สุดท้ายแล้วเงินภาษีเหล่านั้นไม่ได้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และ พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการก่อสร้างสนามกีฬาแห่งนั้นด้วย ถามว่าถ้าเป็นผมแล้วนั้น เงินงบประมาณ สองร้อย ล้านบาท สามารถทำประโยชน์อะไรให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการได้บ้าง ถามว่าวันนี้ชาวเคหะบางพลีต้องการอะไรในชีวิตของพวกเราให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นมาบ้าง ถ้าในแง่ถ้าในแง่ของด้านการศึกษานั้น พ่อแม่พี่น้องหลายคนต่างสะท้อนต่างบอกหมอเอ็กว่า วันนี้อยากได้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีๆ ให้ลูกหลานในเคหะบางพลีได้เรียนเป็นไปได้ไหม เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดสองทุ่มเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องสามารถไปทำงานได้อย่างไร้กังวล วันไหนต้องทำโอ ก็สามารถไปทำได้ วันไหนต้องไปทำงานพิเศษ หลังจากเลิกงานปกติต้องไปค้าขายก็ไปทำได้ โดยไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีลูกหลานลูกหลานจะมีที่อยู่ที่ปลอดภัยหรือไม่ เราจึงนำปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปผลักดันเป็นนโยบาย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อุ่นใจใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม มีอาหารสามมื้อให้กับลูกหลาน สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นที่อบจจะต้องทำเพียงลำพัง แต่นโยบายเหล่านี้เราพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตไหน ผมขอยกตัวอย่างให้พี่น้องชาวเคหะบางพลีทราบก็แล้วกันว่า หากนโยบายนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวเคหะบางพลีต้องการ แล้วในส่วนของเทศบาล ซึ่งมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม ด้วยอาจติดเงื่อนไขเรื่องงบประมาณที่มีไม่มากพอนั้น สิ่งเหล่านี้อบจ.จะสามารถสนับสนุนเติมเต็มงบประมาณ เพื่อให้ฝันของพ่อแม่พี่น้องเป็นจริงได้อย่างแน่นอน นี่คือเสาหลักแรกที่เราตั้งใจทำให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการ และพี่น้องชาวเคหะบางพลีอย่างแท้จริง ต่อไปนี้พ่อค้าแม่ขายไม่ต้องกังวลใจว่าฉันไปขายของเสาร์อาทิตย์ ฉันไปขายของตอนเย็น แล้วลูกฉันจะอยู่ที่ไหน ฉันต้องขังลูกไว้ในอพาร์ตเมนต์ เสี่ยงลูกตกลงมาจากอพาร์ตเมนต์หรือไม่ สิ่งเหล่านี้จะคลายกังวลพ่อแม่พี่น้องไปได้ หากนโยบายเหล่านี้สำเร็จได้ ด้วยอบจ.ประชาชน เสาหลักที่สองครับพ่อแม่พี่น้อง เสาหลักด้านการศึกษานั้นของเรามีหลากหลายนโยบายมาก แต่ไหนๆวันนี้ยืนในเคหะบางพลี ยืนในฐานะลูกหลานคนเคหะบางพลีนั้น ผมขอสะท้อนปัญหาเรื่องของการไปโรงพยาบาลบางเสาธง ซึ่งไกลจากพี่น้องชาวเคหะบางพลี หรือพี่น้องเอื้ออาทรโครงการสองโครงการสามเป็นอย่างมาก บางครั้งแล้ว ผมเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า พอหมอนัดทีต้องไปโรงพยาบาลบางเสาธงที มันไกลบางทีแทบจะตายระหว่างทาง เพราะโรงพยาบาลมันอยู่ไกลเหลือเกิน คำถามคือว่าแล้วโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าเทศบาลนั้น สามารถปรับปรุงให้มีหมอ มีพยาบาล มีนักกายภาพบำบัดอยู่ประจำได้หรือไม่คำถามเหล่านี้เรามีคำตอบ อบจ.ประชาชนจะเป็นคำตอบสุดท้ายให้กับทุกท่าน พวกเรามีนโยบายปฏิรูปงานด้านสาธารณสุขครั้งใหญ่ให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการ ต่อไปนี้เราจะเปิดรับการโอนย้ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีความพร้อมนั้นให้มาอยู่ในความดูแลของอบจ.ซึ่งหากพวกเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวสมุทรปราการเข้าไปบริหารอบจ.แล้วนั้น เราจะผลักดันนโยบายนี้อย่างเต็มที่ เมื่อเรามีการรับโอนย้ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาอยู่ในความดูแลของอบจ.แล้วนั้น อบจ.จะเติมเต็มงบประมาณเข้าไป เพื่อจัดจ้างบุคลากรเพิ่มเติม ไม่ว่าจะหมอพยาบาลนักกายภาพบำบัดให้มาอยู่ใกล้ๆบ้าน ให้มาอยู่ดูแลทุกท่านได้ เราจะเติมเต็มงบประมาณ เพื่อเติมเต็มอุปกรณ์ เพื่อเติมเต็มยาและเวชภัณฑ์ เพื่อให้พี่น้องสามารถให้เพื่อให้พี่น้องนั้นสามารถไปพึ่งพาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่เราจะอัปเกรดเป็นสมาร์ทคลินิกนั้นได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพ นี่จะเป็นการแก้ปัญหาความแออัดในโรงพยาบาล พ่อแม่พี่น้องก็ไม่ต้องไปแออัดในโรงพยาบาล นี่จะเป็นการดูแลสวัสดิการให้กับพี่น้องอย่างแท้จริง พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปโรงพยาบาลที่ไกลๆ ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันยากเกินไปกว่าอบจ.ที่มีงบประมาณในหนึ่งสมัยมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทหรือไม่ ถ้าพ่อแม่พี่พี่น้องบอกว่ามันไม่ยากเกินไปเลย มันทำได้อย่างแน่นอน ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องมั่นใจผมหมอเอ็กซ์นพดลเบอร์สามผู้สมัครนายกจังหวัดจากพรรคประชาชน ผมจะผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้เป็นจริงให้ได้ กรอบกฎหมายอำนาจการกระจายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดูแลสาธารณสุขขั้นปฐมภูมินั้น มีอยู่แล้ว ขาดอย่างเดียว ขาดผู้นำ ขาดผู้บริหาร ขาดนายกอบจ.
ที่มีวิสัยทัศน์และเล็งเห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นแล้วหนึ่งกุมภาโปรดให้ความไว้วางใจหมอเอ็กซ์นพดลผู้สมัครนายกอบจจากพรรคประชาชนเบอร์สามเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงเข้าไปยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน เสาหลักที่สามคือเสาหลักทางด้านสังคมสิ่งแวดล้อม วันนี้พ่อแม่พี่น้องในเคหะบางพลีผมถามว่าพวกเรามีสนามกีฬามีสวนสุขภาพดีๆออกกำลังกายกันหรือยังหากพ่อแม่พี่น้องบอกว่ามันมีแล้วแต่มันยังไม่พอแล้วไอ้ที่มีอยู่แล้วมันก็ไม่ดีถามว่าจะทำให้ดีขึ้นมาได้หรือไม่ ในส่วนของอบจประชาชนนั้นเราได้พร้อมหาคำตอบให้กับทุกท่านแล้วในส่วนของสนามกีฬาที่มีอยู่แต่ไม่ได้รับการปรับปรุงพัฒนาเพื่อเปิดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเคหะบางพลีได้ใช้ออกกำลังกายอย่างแท้จริงนั้นเราขอให้คำมั่นว่าหากพวกเราได้รับโอกาสจากพี่น้องชาวเคหะบางพลีได้รับโอกาสจากพี่น้องชาวสมุทรปราการแล้วนั้นนี่จะเป็นหนึ่งในนโยบายนำแรกๆที่เราจะพยายามเข้าไปผลักดันเข้าไปดูว่าปัญหามันคืออะไรที่สนามกีฬาหน้าเคหะนั้นยังไม่สามารถเปิดใช้ได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพให้พี่น้องชาวสมุทรปราการมันติดปัญหาเพราะการทุจริตคอร์รัปชันของคนที่ทำมายุคก่อนๆหรือมันติดขัดเพราะไม่มีนโยบายถ้ามันติดขัดด้วยการคอร์รัปชันด้วยการที่ยังติดคดีอยู่ไม่สามารถทำได้เราจะพยายามเข้าไปเจรจาถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าสามารถยุติและให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาใช้งานได้หรือยังท่านมีเก็บหลักฐานเพียงพอหรือยังหรือพอที่จะเลิกการอายัดในการตรวจสอบวัตถุคดีพยานหลักฐานหรือยังหากได้คำตอบว่าสามารถนำไปปรับปรุงให้พี่น้องประชาชนใช้ได้แล้วเราก็จะพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้พี่น้องชาวเคหะบางพลีได้มีที่ออกกำลังกายดีๆขึ้นมาอย่างแน่นอนหรือหากบอกว่าติดขัดที่งบประมาณไม่มีงบประมาณในการปรับปรุงพัฒนานั้นในส่วนของอบจเรามีขอบเขตอำนาจหน้าที่ในการสนับสนุนเงินงบประมาณในการอุดหนุนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปรับปรุงสนามกีฬาให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็วเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นปัญหาเราคือคนธรรมดาผมคือลูกหลานคนธรรมดาที่มองเห็นปัญหาของคนธรรมดาแต่ที่ผ่านมาคำถามคือว่าแล้วทำไมถึงยังไม่มีใครมาแก้ปัญหาสักที สี่ปีที่ผ่านมาหนึ่งสมัยที่ผ่านมาทำอะไรกันอยู่สิบปีที่ผ่านมายี่สิบปีที่ผ่านมาผู้บริหารท้องถิ่นทำอะไรกันอยู่ผมคือลูกหลานที่ตั้งคำถามนี้มาและวันนี้ผมขออาสาเข้ามาเป็นตัวเลือกสี่ปีนับจากนี้จะต้องไม่มีคำถามนี้เกิดขึ้นอีกว่าถ้าเลือกอบจประชาชนไปแล้วสี่ปีนั้นทำอะไรกันอยู่สี่ปีนั้นทำอะไรกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเกิดประโยชน์อะไรหรือไม่จะต้องไม่มีคำถามเหล่านี้อย่างแน่นอนขอให้พ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจผมหมอเอ็กซ์นพดลเบอร์สามผู้สมัครจากพรรคประชาชนนอกจากนี้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องนอกจากเรื่องของสถานที่ในการออกกำลังกายให้กับลูกเด็กเล็กแดงและคนทุกช่วงวัยแล้วสิ่งที่พี่น้องชาวเคหะบางพลีและหลายๆที่ในสมุทรปราการต่างให้ความกังวลใจก็คือปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหายาเสพติดนั้นมีทั่วไปหมดทั้งสมุทรปราการวันนี้หลายคนบอกว่ายาบ้าหนึ่งเม็ดถูกกว่าลูกอมที่ลูกฉันกินซะอีกถามว่านี่มันจริงหรือไม่ถ้ามันจริงแล้วเราจะทนรอความตายทนรอความเจ็บปวดอย่างนี้ต่อไปเพื่ออะไรดังนั้นแล้วถ้าเป็นอบจที่มาจากประชาชน เราขอให้คำมั่นว่าเราจะไม่ทนและไม่รออีกต่อไปให้ยาบ้าให้สิ่งเสพติดมากัดกินลูกหลานของพวกเรามาทำร้ายสังคมของพวกเราอบจประชาชนหากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจแล้วเราจะผลักดันนโยบาย ศูนย์ สำหรับบำบัดและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดขึ้นมาในสมุทรปราการโดยบูรณาการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีอำนาจในการจับกุมและปราบปรามหรือเจ้าหน้าที่ในส่วนของสาธารณสุขเพื่อบำบัดและฟื้นฟูลูกหลานของเราที่อาจจะหลงเดินทางผิดเข้าไปนั้นให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจจากนั้นจึงส่งเขาคืนกับครอบครัวส่งเขามาเป็นกำลังหลักให้ครอบครัวในการทำมาหากินในการสร้างสังคมของเราต่อไปนี่คือสิ่งที่เรากล้าที่จะลุกขึ้นมาพูดดังนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องจะเห็นว่านโยบายของเราทุกนโยบายนั้นยึดโยงกับประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงหมดยุคหมดสมัยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องกับการที่นักการเมืองช่วงเลือกตั้งก็มายกมือไหว้ขอคะแนนขอคะแนนขอคะแนนแต่เมื่อเข้าไปแล้วสี่ปีพ่อแม่พี่น้องชีวิตก็เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแล้วพอมาอีกสี่ปีก็มายกมือขอคะแนนขอคะแนนขอคะแนนอีกจะต้องหมดยุคหมดสมัยนี้ไปได้แล้วนี่คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ทุกท่านจะให้โอกาสกับพวกเราพรรคประชาชนในการเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริงผมเองคือลูกหลานของคนธรรมดาคนทำมาค้าขายหากินสุจริตผมเข้าใจคนธรรมดาดีว่า การทำมาค้าขายนั้นเป็นเรื่องที่ยาก ทุกวันนี้เงินในกระเป๋าสักบาทก็หายากแล้ว ผมเองนั้นเข้าใจ ผมจึงพยายามตั้งใจที่จะผลักดันนโยบายด้านเศรษฐกิจสังคม และ ดูแลพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะคนตัวเล็ก คนทำมาค้าขายให้สามารถยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง เป็นไปได้ไหมที่จังหวัดสมุทรปราการ จะมีตลาดกลางสำหรับสินค้าเกษตร หรือสินค้าวิสาหกิจชุมชน สิ่งเหล่านี้อยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของอบจ.อย่างแน่นอน หากพวกเรามีโอกาสได้เข้าไปแล้วนั้น เราจะผลักดันนโยบายการจัดสร้างตลาดสำหรับสินค้าเกษตร และสินค้าออนไลน์ ให้กับพ่อค้าแม่ขายในสมุทรปราการ ได้มีโอกาสไปค้าขาย ได้มีโอกาสให้คนนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอย ให้มีโอกาสเงินทองไหลเวียนหมุนเวียนเข้ามาในสมุทรปราการ เราจะผลักดันนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว ทั้งเชิงพหุวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในสมุทรปราการมากยิ่งขึ้น และนำเงินนำทองไหลเวียนหมุนเวียนเข้ามาสร้างเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้กับชาวสมุทรปราการ เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อบจ.ไม่ใช่สิ่งไกลตัว อบจ.ไม่ใช่ไม่มีคุณค่า ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน แต่ที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องประชาชน อาจรู้สึกว่ามันไกลตัว อาจรู้สึกว่ามันไม่ได้มาช่วยชีวิตพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเท่าที่ควร ซึ่งเราไม่ขอวิจารณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเรากับเมืองของเรา แต่เราจะให้คำมั่นกับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ว่า หากเป็นพวกเราอบจ.ประชาชนแล้วนั้น ทุกนโยบายจะยึดโยงกับประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน และหากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้ความไว้วางใจหมอเอ็กซ์นพดล ผู้สมัครนายกจังหวัดเบอร์สามจากพรรคประชาชนคนนี้แล้ว สี่ปีนับจากนี้ สมุทรปราการจะเปลี่ยนไปแน่นอน เคหะบางพลีจะต้องเกิดการทำงานอย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าที่พ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจเลือกสสจากพรรคประชาชนมาแล้ว หรือในการทำงานของพวกเรานั้น หมอเอ็กซ์นพดลพร้อมที่จะทำงานร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ หากเทศบาลมีนโยบายดีๆ แต่ขาดแคลนงบประมาณ หมอเอ็กซ์นพดลในฐานะวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเป็นนายกอบจนั้น พร้อมสนับสนุนพร้อมทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่แน่นอน ขอฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้อง โปรดให้ความไว้วางใจผมหมอเอ็กซ์นพดลผู้สมัครนายกอบจเบอร์สามจากพรรคประชาชน และผมขอฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ให้ความสบายใจ ว่าในส่วนของอบจประชาชนนั้น พร้อมทำงานกับทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างไร้รอยต่อ จะไม่มีความขัดแย้ง จะไม่มีความแตกต่างทางความคิด หากสิ่งใดเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวสมุทรปราการแล้วนั้น ผมพร้อมที่จะทำอย่างดี ผมพร้อมที่จะสนับสนุน โดยไม่แบ่งแยกแบ่งฝ่ายอย่างแน่นอน ขอให้ความไว้วางใจกับชาวสมุทรปราการว่า สี่ ปีนับจากนี้จะเป็น สี่ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง จะเป็น สี่ ปีแห่งความร่วมมือร่วมใจกันของทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และยึดประโยชน์ของพี่น้องชาวสมุทรปราการเป็นสำคัญ ขอโอกาสพี่น้องชาวเคหะบางพลี เสาร์ที่หนึ่งกุมภานี้ ขอโอกาสหมอเอ็กซ์ลูกหลานคนเคหะบางพลี เบอร์สามไปเป็นนายกจังหวัดสมุทรปราการคนต่อไป